สวัสดีครับแฟนๆกีฬา Olympics เกม สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีสฝรั่งเศส เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบหก กรกฎาคม มาถึงวันนี้วันที่ เจ็ด สิงหาคม มีกีฬาหลายประเภทที่น่าสนใจ ทีมชาติไทย ลงแข่งวันนี้ครับ ลุ้นและเชียร์นักกีฬาไทย พาณิชภัค เทนนิสครับ เทควันโด รุ่น สี่สิบหก กิโลกรัม ลุ้นเหรียญรางวัล เชียร์และให้กำลังใจส่งใจเชียร์ เทนนิส เทควันโด ภาคบ่าย นอกจากนั้นมี กีฬา เข้าชิงชัย ของนักกีฬาไทย ร่วมกับนักกีฬาต่างชาติ สองร้อย ประเทศ มีกอล์ฟจักรยานเรือใบ กรีฑาอื่นๆอีกมากมาย หลายชนิดพุ่งแหลน กระโดดสูงกระโดดไกล มีกีฬา บางประเภทมาถึงรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศแล้ว วอลเลย์บอลชาย ในโอลิมปิกเกมครับ เจ็ด สิงหาคมรอบรองชนะเลิศคู่ที่น่าชม น่าเชียร์ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโปแลนด์พบสหรัฐอเมริกา และ เวลา หนึ่งนาฬิกา ฝรั่งเศสเจ้าภาพพบอิตาลี วอลเลย์บอลชายนะครับ ติดตามเชียร์ติดตามชม นักกีฬาไทยลุ้นนักกีฬาไทยเพื่อรับเหรียญรางวัลในมหกรรม Olympics เกม สองพันยี่สิบสี่ ส่งกำลังใจให้ นักกีฬาเทควันโด ลุ้นเหรียญครับลุ้นเหรียญ ติดตามเชียร์ครับและพบกัน